เดี๋ยวนะ
โอ้ ดีแล้วฮะ
โอ้ย อีป๊อปมันบ่ได้บอก มันบ่ได้บอกเลขใด
เอาดู เอาดูตัวใด
มันบ่ได้บอกจักเทื่อ บอกตั้งแต่มันเกิดแล้วมันบ่ได้บอกเลย
ตัวนี้บ่ ตัวนี้บ่ ฮะ
เดี๋ยวไปลิ้นบักหนึ่ง
ถามอีซินดี้เถอะจ้าแป๊บเลย
ซินดี้ ตัวใดเลขนะ ที่ซื้อนี่
ให้ไอ้แบบ
เรียกหา
อยู่อันอำเภอนี่นะ เขาเป็นโควิดนี่เขาเลยหยุด
มันมีหลายใบอยู่ตรงไหน
อำเภอเจ้า อันอำเภอนาแก
เขาเอานั้นได้เปิดนะ
อำเภอนาแกยังบ้าน
ก็บ่บอก
บ้านนาผืน
นกกู้ นกกู้อยู่
มาเบิ่งหมอแทงยาเลยครับ <laughs> เข็มบักใหญ่ครับ เป็นตาย้านครับ โควิดมาก็ตายแล้วครับ ตายย้อนเข็มนี่ครับ <laughs> เห็นเข็ม
ตายย้อนเข็ม
เข็มฉีดยา
เออ เออ มันสิติดใหม่ดอก
มีบ่
นี่เด้อครับ สมุนไพรจากนครพนม อำเภอนาแกครับ
โอ้ มึงอยากกินขนม มึงบอกมึงเด้อ บอกป้ามึงเด้อ
สมัยก่อนเสรีมาปราบอัน คกค อยู่อันอำเภอนาแก เสรีจุดไฟเผายานะ มีแต่ 181
831
831
เอาสองใบ
ขั้นตอนผลิตยาชั้นเลิศ
เมื่อเอาเงินมาจ่ายเหรอ
ยาที่มีชื่อเสียงของนครพนม
เออ
เอาเลขสองใบก็ได้ ให้ราคาพิเศษ
ช่วงว่าอยู่
บ่ อันนี้ของใครเนี่ย
เราไปหยิบ
มันเหลือ แต่หยิบใหม่เฮาเอาหมด
โตขึ้นนี่เด้ โตขึ้นนี่เด้ มันสิมานน่ะ เหย้าให้เพิ่นขายเอาเพิ่น เออ
เอา พอแล้วได้มานะแม่
นี่ขั้นตอนในการอันแทงใบยาครับ แล้วก็เอาไปตาก
ค่อยเอาไว้ได้ 03 ขายไปขายมามันเบิดบัดนี้ มันเบิดแล้วค่อยกระจกเอามาขาย เออ
แทงได้เป็นพวงเป็นพวงครับ ตากแดดเลย
โอ้ อันแห้งๆ เอาให้คน
ผู้ใดตกงานมาอยู่เด้อ มาจังหวัดนครพนมเด้อ บ่อึดงานเฮ็ด ผู้ใดติดโควิดอยู่
มาห้อยใบยา
มาห้อย มาแทงใบยา <laughs> มาฉีดยาโควิด บ่ต้องใส่ฮอดแมสครับ อยู่ที่ยาโควิดตายเบิด <laughs> ไทบ้านตุเจ้ากล้าเอาเงินแสนมาห้อยไว้ตารางบ้านบ่ มาทางอำเภอนาแกเพิ่นเอาเงินแสนห้อยไว้ใต้ตารางบ้านเด้อ <laughs> นี่ใบยาครับ ที่แห้งแล้วครับนี่ พร้อมส่งเข้าโรงงานผลิต โรงงาน มีเบิด มีเบิด มันเลขมันมาใหม่ๆ
นี่เนาะ
เงินสดสองใบ 12 ล้านนะแม่ ขายพี่ให้น้อง 200 ขายเบิ่นอื่น 220 พุ้น เอาโลด อยากให้รวย ให้มันถูก ถูกรวยได้ราคาถูก
เอาแฮงมาดุแล้วคันเขาถืก 12 ล้าน
<laughs>
ถืก 12 ล้านเลยขนมแล้วเด้อ
เออ
เพิ่นไปหน้า เอาไปวัดพุ้นแหละ
ครับ
เฮาก็พาผู้ใหญ่ไป มายืนยันตัวตนนี่ล่ะ เราก็ค้นหาเบิ่งอยู่ เราก็บ่มีไผไปรับรอง
สิพาไปเบิ่งเด้อครับ เบิ่งเพิ่นเก็บไว้ครับ จังหวัดนครพนมนี่ปลูกยากันทุกบ้าน แหล่งยาเส้นใบยา จากนครพนม อันนี้หากระตากครับเนี่ย เอาเชือกมัดแล้วก็ขึงใส่ไม้ไผ่ไว้นะครับ เฮ็ดคือปลาย่างนี่ครับ เบิ่งเด้อครับ แผ่นนี้ตากเรียงใบไว้เลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแถวครับ แปดแถว อันนี้ที่แห้งแล้วครับนี่ แห้งหมาดๆ กองไว้ก็มีครับ นี่ครับ อันนี้ที่ลอยแล้วครับ ลอยแล้ว นี่ครับ วิธีตาก ตากไว้จั่งซี้ครับ เอาผ้ายางคลุมไว้ครับ ตากด้วยความร้อนไอแดดธรรมชาติ นี่ได้แหล่งยาสูบจากธรรมชาติเลยครับนี่ครับ วันนี้พามาดูแหล่งผลิตใบยาสูบนะครับ ที่เป็นสินค้าโอท็อปที่ส่งเข้าโรงงาน ทั้งโรงงานยาเส้น และส่งเข้าโรงงาน โรงยาสูบนะครับ ของประเทศไทยเรานะครับ นี่ก็เป็นแหล่งหนึ่ง จากที่แห่งหนึ่งนะ นี่ครับ คลุมไว้ไกลเลยครับ ส่ำว่าคือเตาอบนี่ครับ ทำเหมือนเตาอบครับ นี่ครับ เยอะมากครับ เวลาทำผลิตไว้ อบไว้ ตากไว้แห้งๆ แล้วก็ จะมีพ่อค้าคนกลางมารับอีกทีหนึ่งครับ เบิ่งใต้ถุนบ้านนะครับ มีแต่ใบยาสูบครับ สำหรับคนพื้นที่อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม หลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ ก็จะทำการปลูกต้นยาสูบนะครับ ยาสูบบุหรี่นะ ที่เขาไปทำบุหรี่นะครับ เป็นยาเส้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น้องๆ ก็จึงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ คลิปนี้เป็นความรู้นะครับ มันเป็นสิ่งไม่ดีต่อสุขภาพนะครับ อันนี้ให้เราเรียนรู้กันว่า มันมายังไงครับยาสูบนะ นี่ก็คือหนึ่งที่มา ต้นยาสูบก็เหมือนต้นผักชนิดหนึ่งนี่นะครับ เป็นพืช วัชพืชล้มลุกครับ ทำเป็นชั้นเป็นชั้นอย่างนี้ไปเลยครับ ตากให้มันอบให้มันแห้ง แล้วก็ไปเข้าโรงงานซอยครับ โรงงานเครื่องจักรซอย มองดูก็สวยงามดีนะครับ ครับ สำหรับคนที่มีตังค์เยอะๆนะครับ ทำเป็นเตาอบโรงอบก็จะสะดวกนะครับ ไม่ต้องกลัวฝนหรือว่ากลัวอะไรนะครับ สามารถเก็บไว้ได้นานนะครับ มีที่เก็บนะครับ สำหรับชาวบ้านเราก็ทำแบบง่ายๆนะครับ อาศัยธรรมชาติในการอบนะครับ แสงแดด ความร้อนจากแสงอาทิตย์นะครับ อบได้นานครับ เราก็ได้คุณภาพจริงๆ แห้งจริงๆนะครับ ไม่ได้มาเร่งเหมือนใช้เตาอบนะครับ นั้นใช้ความร้อนเร่งๆนะ อันนี้เราจะอบจากแสงแดดธรรมชาติไปเรื่อยๆครับ เป็นเวลา 10 วัน 20 วันนะครับ เป็นเดือนหนึ่ง 2 เดือนนะครับ กว่าจะได้บุหรี่มานะครับ แต่ละมวนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ